สพฐ.ออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของสถานศึกษาและบุคลากรในสังกัดฉบับที่ 11 ตามที่ได้มีประกาศออกคำสั่งของสบค.เรื่องพื้นที่สถานการณ์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุมและพื้นที่เฝ้าระวัง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ณ วันที่ 10 กรกฎาคม และเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจึงกำหนดมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของบุคลากรในสังกัดฉบับที่ 11 ถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตและผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษดังนี้ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดให้ดำเนินการดังนี้ หน่วยงานในสังกัดที่มิใช่สถานศึกษา ปรับลดเวลาและวันทำงานของบุคลากรในสังกัด จัดบุคลากรหมุนเวียนปฏิบัติงานไม่เกิน10%งดการเดินทางไปราชการข้ามจังหวัด เว้นแต่เป็นข้อสั่งการจากผู้บริหารระดับสูง ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มของบุคคลมากกว่า 5 คน หากต้องจัดกิจกรรมให้ใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ หน่วยงานสถานศึกษา ให้สถานศึกษาใช้การเรียนการสอนแบบทางไกล หรือวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ งดเดินทางไปราชการข้ามจังหวัด เว้นแต่เป็นข้อสั่งการจากผู้บริหารระดับสูง ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มของบุคคลมากกว่า 5 คน หากต้องจัดกิจกรรมให้ใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุมและพื้นที่เฝ้าระวังให้ดำเนินการดังนี้ หน่วยงานในสังกัดที่มิใช่สถานศึกษา ให้ผู้บริหารปรับลดเวลาและวันทำงานของบุคลากรในสังกัด หมุนเวียนมาปฏิบัติงานตามความเหมาะสมเพื่อให้บริการประชาชนเป็นสำคัญ ให้ดำเนินการตามมาตรการที่สบคและสบคจังหวัดกำหนด หน่วยงานสถานศึกษา ให้ผู้บริหารสถานศึกษาปรับลดเวลาและวันทำงานของบุคลากรในสังกัด หมุนเวียนมาปฏิบัติงานตามความเหมาะสม โดยให้คำนึงถึงเป้าหมายการดำเนินงานและผลลัพธ์สูงสุด ให้สถานศึกษาดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามที่ได้ประกาศไว้ หรือตามที่สบคจังหวัดกำหนด หน่วยงานในสังกัดและสถานศึกษาให้ดำเนินการตามมาตรการที่สบคและสบคจังหวัดกำหนด ประกาศณวันที่ 12 กรกฎาคม 2564 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไป โดยให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด